สวัสดีครับผมนายคามแคสมิงอยู่กับ The Sprout หรือเปล่า The Sprouting ช่วงฮาโลวีนแม่งก็ยังไม่จบสักทีเฮียขึ้นเดือนใหม่ละ ช่วงนี้หน้าร้อนไม่เกี่ยว อีสัสไอ้สัส <coughs> ไปไม่ดี ก็ มาถึงก็เข้าเลยด่านโปรด นี่แอมโม่ใหม่เหรอวะ ขวาซ้ายขวา โอเค เราก็สายสนิทเลย แค่นั้น อยากเข้าบ้างที ลองจงเลย ชิปหายแล้วกู ตายแล้วตายแล้ว มือไวจริงฮะ แล้วเราใส่เข้ามา โอ้โหแม่ง เตรียมแม็กกระสุนมาจากไหนวะ แม็กกระสุนแม่งโคตรใหญ่เลยนะเว้ย ไปตา ครับตา ไม่ค่อยตายเท่าไหร่หรอก <gasps> กดจะไม่ตายแล้วจริงแล้ว ที่หนึ่งอย่างไวแล้วช่วงนี้ ปาแฟดไปก่อน ทำไมมาโดนด้วยชิบหาย มันเป็นของให้ชอบนะ ชอบนะไม่โดน วันนี้โดนไหมไม่เคยโดนด้วยขอบคุณมาก อย่าต้องโดนเลยต้อง โดนได้แล้วกันมีของฝากเอาไหม ของฝากเอาได้ เดี๋ยวกูจะตายแล้ว กูจะตายทั้งกูจะ ตาย เราได้จริงตรงนี้ก็ สยามบู อะไร What is need มาต่อครับไปเรื่อยมา ลูกซอง จะได้เหรอวะ เวลาไม่พอก็ตาหน้าแล้วกัน จะทำ mission เสร็จ แต่ขอสัก 1,000 ก่อน ขอแต้มสัก 1,000 ให้พอใจ แล้วแม่งมี900 900โอ้ยจืดเลยกู ไม่จืด What the fuck What the fuck is headshot โอ้ย กดตรงนี้ได้แล้วก็ซื้อปืนพกเลย เรียกว่าจะตายละถือกระสุนหมดก่อนไม่ดี ที่ดีไม่ได้ไม่โดนนะ มันชัดกัน ชัดกัน ชัดกันต้อง สายเร็วนิดนึง ก็เร็วทั้งตัวอยู่แล้ว ตัวมันตรงนี้ เล่นไหน มีปืนใหญ่กับที่กดออก ต่อไปแวมไพร์ฮะ ต่อไป แค่ปืนนะครับ มีปืนผี ปืนอาบยาพิษแล้วก็ปืนที่ถืออยู่ ปืนกระสุนหัวคู่ นะครับผม ต่อไป สัตว์ประหลาด ซอมบี้ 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 อันนี้ก็มีอยู่แล้ว ก็เลยต้อง อันนี้ หน่วยตำรวจตรวจทหาร นะคะผีก็จะมา เดี๋ยวทรงผมเปลี่ยน ไม่ดี อันนี้มันของใหม่นี่หว่า ฉันจัด This mapper แล้วก็เลเซอร์ไปตรงไหน นี่คือสายวิ่งนะ อันนี้เคยมีอยู่ในตารางการซื้อก่อนแล้วนี่หายไปไหน มันเข้าไปอยู่นี่ อันนี้ของเก่า ก็ดี แม้แต่ M B I B ไม่ซื้อมาฮะ ยังมีแล้วนะครับ นี่จะพันอยู่แล้ว นะครับ ไปติดตามช่องเพื่อนผมนะครับผม GRZZTV พิมพ์ตัวใหญ่ทุกตัวฮะ ตัว G แล้วก็ตัว R Z กับ Z แล้วก็ TV นะครับ มาทำมิชชั่นต่อนี้เวล 10 แล้วก็นี้เวล 5 แล้วก็ 5 เดี๋ยวก่อน กูลืมเบอร์ตัวเองได้ โอเค โอ้ <coughs> โอ้โหสุดยอดจำโบ๊ะจำเบ๊ะมากไม่ใช่นะ เดี๋ยวก่อน โห ที่ มัน มีอยู่8นัด โหลดทีนัด อืม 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 ทำไมกูเจอบ่อยจุง เดี๋ยวดูก่อนบอสมีไหม บอสมันจะตัวใหญ่กว่าคนอื่นแล้วก็ เป็นชื่อเหลืองๆจะแจกของฟรี แจกแล้วก็ได้แล้วแต่เสียงมาจากไหน ชิบหาย โหรู้เลยเสียงมาจากไหน รู้เลย ทีเดียว ลงของ อืม ไปแล้ว อืม เสียงปืนไวเลยกู โอ้ สมี บอกเลย สมีคือทางเดียวที่คุณ จะรอดตายชิบหายแล้วกู โอ้โห แล้วก็ ว่า นั่นไง โอ้โหสัตว์ ปืนไว รีเลือดจัด ไปยิงง่ายนะเข้าใจไหม นี่ไง นี่ไง นี่เอาไปเลยคนเดียว นี่ไง นี่ไง มึงก็อยากจะบอกว่า นี่เสียงปืนไว ไม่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  ไม่ ไม่ เสียงปืนไวสักทีไป สักที reload เสร็จแป๊บนึงกู reload นัด นั่นไงชุบปุ๊บ ชุบปุ๊บ ชิบหายละ ก็ท่านเอ็นนะผม บอกเลยว่าฉันเสียวเฉียวหลังหน้าหลังซ้ายขวา ชุนเฉียวเฉียวหลังหน้าหลังซ้ายขวากดแจ้งตัวเองได้100 ที เยอะกดแต่แป้งเลยชิบหาย โดนโล่ต่อหน้า คน ก่อนจากไป เวล9เลยทีเดียวเชียว นะครับ ก็กดตามที่เป็นของคนเมื่อกี้แล้วก็รอเวลขึ้นแล้วก็ค่อยกด แต่เนื่องจากเวลอัพกูก็เลยต้องมารอดูของ เวล9นะครับ ปืน8 8ปืนไรเฟิลสีส้ม กางเกงฮิปฮอปและระเบิดพลังงาน ระเบิด มือก็มา โอ้ย จบแล้ว นะครับผม แล้วก็ เอาให้ตัวเราโผล่มา mission ที่สองไปเสร็จ เสร็จไปสอง mission เรียบร้อย สวยงาม แล้วก็ทอง5 บาท และหนึ่งการแข่งขัน ฆ่าอย่างน้อย10 ครั้งด้วยลูกซอง นะครับ อันนี้ใช้ปืนไรเฟิล จู่โจมนะครับ อันนี้เก็บเหรียญให้ได้ สองเหรียญภายใน5 นาทีมาดู จบไปแล้วนะครับ จบไปแล้วครับผม เดี๋ยวหาแจ็คเก็ตกัน แล้วก็เก็บอาวุธเสร็จแล้วก็มาดู แล้วก็ ครับโอเค อาวุธเสร็จแล้วก็ นะครับ ทำอะไรดีว่า เรามีอะไรให้ทำตอนนี้ ก็ ขอคลิปจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าชาตินี้เราเจอไหมเนี่ย